มีการเพิ่มปอดให้ใช่ไหมคะ เพิ่มปอดให้ ต้องใช้ไมค์รบกวนใช้ไมค์นิดนึงด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ใช้ไมค์เพราะว่าเราเราจะไม่ได้ยิน
โอเค ด้านไหนนับคะ ใครจะนับ ด้านนี้ลากเสียง ด้านนี้นับ ใครลากโอเล ด้านนี้โอเลนะคะ ด้านนู้นนับ อย่าลืมนะคะ โอเลหนึ่งโอเลสองโอเลสามโอเลสี่สูดหายใจลึกๆกันค่ะ โอเคนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
โอเลหนึ่งโอเลสองโอเลสามโอเลสี่โอเลห้าโอเลหกโอเลเจ็ดโอเลแปดโอเลเก้าโอเลสิบโอเลสิบเอ็ดสองสองโอเลสิบสี่โอเลสิบห้าโอเลสิบหกโอเลสิบเจ็ดโอเลสิบแปดโอเลสิบเก้าโอเลยี่สิบโอเลสิบเอ็ดโอเลยี่สิบสองโอเลยี่สิบสามโอเลยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอเลยี่สิบหกโอเลยี่สิบเจ็ดโอเลยี่สิบแปดโอเลยี่สิบเก้าโอเลสามสิบ
โอเลสามสิบโอเลสามสิบนะคะ โอเคค่ะ โอเลสามสิบนะคะ
ฝั่งนี้บอกว่ายอมแพ้แล้ว
ปอดใหญ่มาก
นะครับ
ด้านนู้นอย่ายอม อย่ายอมเนาะ
ไหวไหมอ่ะไหวไหมครับ
คุณรุจให้กำลังใจนิดนึงไหมคะฝั่งนู้น
คือเราก็เหนื่อยใจเหมือนกัน
ต้องเหนื่อยใจเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ไม่เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีไส้ศึกอยู่หนึ่งคน
อ๋อ
เขาบอกว่าให้ยอมให้ยอมฝั่งนี้เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยจริงเหรอจริงเหรอไม่แต่เดี๋ยวได้ผลิตภัณฑ์มาสมมติว่าถ้าได้รางวัลใช่ไหมครับเอาไปให้กันก็ได้เออ
โอเค เออ นะ
ไม่ต่างกันเลยอ่ะ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมเนาะ ใครจะนับคะ โอเค ปอดค่ะ ปอด ปอดอยู่ไหนคะ สูดหายใจสูดลึกเข้าไปเนาะ พร้อมไหมคะ อ่านะ โอเคนะ
โอเลหนึ่งโอเลสองโอเลสามโอเลสี่โอเลห้าโอเลหกโอเลเจ็ดโอเลแปดโอเลเก้าโอเลสิบโอเลสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าโอเลหกโอเลเจ็ดแปดโอเลเก้าโอเลยี่สิบโอเลยี่สิบเอ็ดโอเลยี่สิบโอเลยี่สิบโอเลยี่สิบห้าโอเลยี่สิบหกโอเลยี่สิบเจ็ดโอเลยี่สิบแปดโอเลยี่สิบเก้าโอเลยี่สามสิบโอเลสามเอ็ดโอเลสามสองโอเล
โอเอย่าลืมโอเล อย่าลืมโอเล เจ้าหน้าที่คะ พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่ได้ยินโอเลเลยอ่ะ ไม่ได้ยินโอเลเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้อนี้ข้อนี้จริงๆแล้วถาม sound engineer ได้ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า sound ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เข้าข้างกันสุดๆเข้าข้างกันสุดๆ
อะไรลูกหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้นับใหม่แล้วกันเนาะ ดีไหมคะ
อ่าอ่าน้ำใหม่น้ำใหม่
ดีไหมเอ่ย บอกไม่มีแรงแล้ว อนุญาตค่ะ สูดหายใจใหม่
คือทุกคนทุกคนอาจจะนึกว่าไอ้ไอ้ไอ้ล่ากยากกว่าจริงๆอันนี้ยากกว่าเยอะ
ขอปอด ค่ะ โอเลหนึ่งขอ
ใช่
ขอโอเลชัดๆนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ
คือคือที่เขามาจากต่างประเทศนะฮะ
พร้อมหรือยังคะ ออกเข้ามาจากพูดไทยไม่ชัดเท่าไหร่
ไม่ชัดไม่ชัด
เพิ่ง import มาใช่ไหมคะ
นั่นนะ ใช่ไหมครับพี่
Yeah yeah okay Are you okay? Okay Okay พร้อมไหมคะ Ready โอเค พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม
โอเลหนึ่งโอเลสองโอเลสามโอเลสี่โอเลห้าโอเลหกโอเลเจ็ดโอเลแปดโอเลเก้าโอเลสิบโอเลสิบเอ็โอเลสองโอเลสามโอเลสี่โอเลห้าโอเลหกโอเลเจ็ดโอเลแปดโอเลเก้าโอเลยี่สิบโอเลยี่สิบเอ็ดโอเลยี่สิบโอเลยี่สิบห้าโอเลยี่สิบหกโอเลยี่สิบเจ็ดโอเลยี่สิบแปดโอเลยี่สิบเก้าโอเลสามสิบโอเลสามเอ็ดโอเลสามสองโอเลสามสามโอเลสามสี่โอเลสามห้าโอเลสามหกโอเลสามโอเลสามเจ็ดโอเลสาม
โอ้โห อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โอเล
จะบอกว่า
สามสิบ
ลากลากเสียงพลังยาวมาก
พลังยาวมาก แต่เหมือนจะนับข้ามไปหนึ่งตัวหรือเปล่า
ก็หักตัวหนึ่งไงพี่
หรือเปล่า อ่ะหยวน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 ไป หยวนหยวน
เดี๋ยว
มีธรรมดากับพิเศษเนาะช่วงนี้นะคะ
ถูกถูก
ด้านนี้
มันเกินไปตั้งมันเกินไปตั้งห้าตัวแหม
เกินไปตั้งห้าตัว
หักไปตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
นะโอเคด้านโน้นโอเลเท่าไหร่นะคะ โอเลสามสิบห้า สามสิบเก้า
สามห้าก็ชนะแล้วไม่เป็นไรหรอก
สามสิบ
เขาเล่นเลย
ด้านนี้ของทางฝั่ง
ครับ
White Radiance โอเลสามสิบเพราะฉะนั้นค่ะผู้ชนะของเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือกับทีมของโอเล
อ่า
Regenerist ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตมอบรางวัลให้กับผู้ชนะของเราก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นมาสค่ะ จาก Olay White Radiance นะคะ
อ๋อ
ตัวนี้ถ้าเกิดมาสทิ้งไว้ค้างคืนเนี่ยตื่นเช้ามาหน้าขาวสว่างใสอย่างแน่นอนนะคะ
โอ้โห งั้น งั้นเดี๋ยวแบ่งครึ่งกันนะ
รับไปเลยค่ะ Olay White Radiance นะคะ
กันเดี๋ยวเรา แบ่งครึ่งกันเนาะ
ต้องแบ่งครึ่งกันหลังไมค์นิดนึงด้วย
ไม่ขอกันขอขอมากกว่านิดนึงเขาว่ากัน
เป็นท่าน advance
นี่นี่เป็นเป็นเพื่อนแกล้งหรือเปล่าชอบคือชอบแบบชอบเล่นตัวเองนะจริงๆไม่ต้องเล่นตัวเองก็ได้เราก็ไม่ได้จำอะไรมากมาย
ตอบเรียนตัวเองนิดนึงนะคะ โอเคค่ะและรองชนะเลิศของเรานะคะ
นะครับ
รับไปเลย
อ่า
Olay Regenerate Cleanser ค่ะ
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ฮะริเจนริส
เลยนะคะ
ใครอยากได้ไหมครับ
นะ รับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า โอเค
โอ้โห ขอบคุณทั้งสองทีมมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมสนุกกันค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละนะคะ ขอจับมือเป็นของแถมด้วย ตัวนี้ขึ้นมาแล้วแบบมีของพิเศษนะคะ